สนับสนุนโดย Beauty Drink อยากให้ผู้หญิงดูแลตัวเองจากเซเป้ ไทยแอร์เอเชีย
พี่มองว่าถ้าเราเป็นเจ้าของ Product เนี่ยคืออย่ามองที่ตัวเองเป็นหลัก อย่ามองว่าของฉันดีฉันจะทำไอ้นี้ขายแต่ให้มองว่าวันนี้เนี่ยตลาดยอมรับไหมให้ดูคนซื้อเป็นหลักอย่าดูตัวเองเป็นหลัก
อืม
แต่ตอนที่พี่ออกมาน่ะนะคะก็คือก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันละ
ครับเอาหมายถึงว่ามีการ
นะคะ หย่าร้างขึ้นมาก็ก็มีส่วนแบ่งเงินสดก็ได้มาร้อยล้าน
หย่าร้างกับ ครับ
นะคะแล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆอีกทีนี้พี่ก็ไม่สามารถจะทำงานในบริษัทเดิมได้แล้วเพราะว่าก็เดินออกมาแล้วนะคะแรกๆก็แย่เพราะว่าคนเคยทำงานตลอดเวลาแล้วก็ตกงานแล้วไม่มีงานทำแล้วก็พี่อุตส่าห์ไปเรียนที่
ครับ
เอ็ม เอ็ม พี ที่จุฬานะคะ
เอ็ม เอ็มพีคืออะไรครับ
คล้ายๆ มันเป็นหลักสูตรคล้ายๆมินิ เอ็ม บี เอ เผอิญว่ามีชั่วโมงหนึ่งที่เขาเชิญรองผู้ว่าแบงค์ชาติมาบรรยาย
ครับ
เรื่องแนวโน้มเศรษฐกิจในปีหน้าตอนนั้นนะคือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดพี่ก็เดินไปหาท่านตอน coffee break แล้วก็ไปยื่นนามบัตร แล้วก็บอกว่าท่านคะให้มีเวลาให้หนูสักสิบนาทีไหมท่านก็บอกเออเอาเอาว่างมาพี่ก็เล่าอ่ะเล่าเลยนะบอกว่าเออออกมาจากบริษัทนี้มีเงินลงทุนเท่านี้วันนี้อยากจะเปิดโรงงานแล้วก็อยากจะทำบริษัทขายตรงอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยจะเปิดในอีก
อืม
สี่ห้า เดือนข้างหน้านี่แหละหนูอยากขอคำแนะนำถ้ารองผู้ว่าแบงค์ชาติท่านก็มองหน้าพี่แบบมองแบบจ้องเลยนะท่านก็บอกว่าหมอครับหมอเนี่ยก็อายุพอๆกับลูกผมแล้วนะ
ครับ
หมอตั้งสติให้ดีนะแล้วฟังผมพูดให้ดีเลยปีหน้าเศรษฐกิจประเทศไทยจะแย่
อืม
เก็บเงินเอาไว้เลี้ยงลูกดีกว่าพี่ก็อึ้งไปเลยนะเอ๊ะแต่ว่าตอนนั้นตั้งใจจะเปิดแล้วอะ
ตอนนั้นคือเหตุการณ์ที่ใกล้กำลังฟองสบู่กำลังจะแตกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วท่านพูดถูกเลยแหละท่านพูดถูกเลยว่าปีหน้ามันจะแย่มันก็แย่จริงๆไงแต่พี่ก็นั้นพี่ก็กลับมาบ้านนะแล้วพี่ก็นอนคิดอยู่สามคืนนะเชื่อท่านดีหรือเชื่อตัวเองดี
ครับ ครับ
ในที่สุดพี่ก็คิดว่าชีวิตเป็นของเราอ่ะมันก็แค่ชีวิตเดียวถ้าเราไม่เชื่อตัวเราเองแล้วเราจะเชื่อใคร พี่ตั้งใจว่าพี่จะเหลือเงินไว้สิบล้านไว้ให้ลูกเรียนหนังสือเพราะว่าถ้าเกิดธุรกิจมันไปไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยสิบล้านก็เอาไว้เรียนหนังสือได้แล้วพี่จะกลับไปเป็นหมอแต่ปรากฏว่ามันบานปลายอ่ะพอสร้างโรงงานสร้างนั่นสร้างนี่แล้วเงินมันก็หมดที่น้ำตาตกในนะเพราะว่ามันเหลือเงินอยู่ห้าร้อยแต่พี่ไม่สามารถบอกใครได้เลยวันที่เปิดบริษัทเนี่ยแล้วพี่ยืนอยู่หน้าคน ห้าพัน คนบนเวทีเนี่ย สิ่งหนึ่งที่พี่พูดได้คือว่าหมอสัญญาว่าหมอจะดูแลทุกคนอย่างดีที่สุดจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเท่านี้เลยแล้วก็เดินลงมา วันรุ่งขึ้นไปประกันชีวิตบอกเขาบอกว่าคุณช่วยคิดเบี้ยมาได้ไหมถ้าปีแรกนี่ตายเนี่ยขอกรมธรรม์ที่จ่ายมาสี่สิบล้าน
ครับ ครับ
แล้วพี่ก็ไปเขียนพินัยกรรมบอกว่าเออถ้าเกิดพี่ตายนะไอปีแรกเนี่ยนะไอ้สี่สิบล้านเนี่ยให้ให้พนักงานประจำที่มาอยู่ด้วยเนี่ยสามเดือนของเงินเดือนแล้วก็ให้ให้สมาชิกที่เป็น
ครับ
member เนี่ยสามเดือนของรายได้ที่เขาได้รับในเดือนสุดท้าย
ครับ
เผื่อว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะเขายังมีเวลาตั้งหลัก พี่เอาเงินเกือบร้อยล้านในสร้างโรงงานเกือบหมดเลยพี่เลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดจากทุกมุมโลกที่สามารถ declare ได้ว่าซื้อมาจากบริษัทไหนสิ่งที่พี่มองก็คือว่าพี่บอกประชาชนไทยว่าวัตถุดิบเครื่องสำอางวัตถุดิบเสริมอาหารเนี่ยมันไม่ค่อยมีในเมืองไทยหรอกพี่กล้าซื้อวัตถุดิบที่ต้นทุนไม่ถูกเลย
อ่า ครับ
มาจากที่ที่แบรนด์เนมดังๆทั่วโลกเขาซื้อใช้กันน่ะแต่พี่เอามาผลิตในโรงงานของเราเนี่ยวิจัยและพัฒนาสูตรให้มันเหมาะกับหน้าตาผิวพรรณอากาศและความต้องการของคนไทย
อืม ครับ ต้นทุนมันก็ต้องสูงสิครับ
ถูกใช่ค่ะของในโลกนี้มันจะถูกหรือจะแพงเนี่ยขึ้นกับสองอย่างนะคะ
คืออะไรบ้างครับ
หนึ่งขึ้นกับต้นทุนวัตถุวัตถุดิบและกระบวนการผลิตและเทคโนโลยีกับสองเจ้าของอ่ะจะเอากำไรมากหรือเอากำไรน้อย
ครับ ครับ อืม
จริงไหม
จริงครับ
ถ้าเขาจะวาง positioning ของเขาว่าเป็นแบรนด์ไฮเขาอาจจะเอากำไร
ขายขายน้อยๆ
พันเปอร์เซ็นต์ก็ได้
ขายน้อยๆแต่ว่า
อ่า
ไอ้ที่น้อยๆเนี่ยกำไรมหาศาล
ใช่ เขาคิดอย่างนั้นไงแต่สำหรับพี่พี่ทำเครือข่ายอ่ะพี่ก็มองว่าพี่ไม่ได้คิดแบบจะเอากำไรเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกิฟฟารีนก็จะมีกำไรต่อชิ้นแค่
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราได้ volume
อืม
ได้ปริมาณการขายและคนทั้งประเทศก็จะได้ใช้ของที่ดีจริงๆไม่ต่างกับแบรนด์เนมเลยในราคาที่ถูกกว่ามากมาย ปีแรกเราก็มียอดขายสามร้อยกว่าล้าน
ครับ
ปีที่สองเรากระโดดเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านในปีที่ฟองสบู่มันแตก
ซึ่งเป็นปีที่ธุรกิจเขาแย่กันหมดเลยแต่เรากลับยอดขายถีบขึ้นอีกห้าเท่าตัวครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าคนอยากมีงานทำ ตอนที่เป็นหมออยู่ที่คลินิกนะคะก็มีนักคนไข้คนหนึ่งเข้ามานะคะหน้าตาเนี่ยสวยเหมือนนางฟ้าแต่เป็นทุกโรคเลยนะคะทุกโรคที่เป็นโรคที่เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์เดี๋ยวหนูเนี่ยเดินออกประตูหลังนะแล้วขึ้นรถกลับเชียงรายไม่ต้องกลับมาเลยนะเขาร้องไห้เลยนะถ้าคุณหมอปล่อยหนูกลับไปคุณหมอน่ะตายแน่